รู้จักกับคุณยายเดซี่ AI รับสายมิจฉาชีพแบบเรียลไทม์ป้องกันลูกค้าก่อนตกเป็นเหยื่อ ไอเดียอัปเดตวันนี้นะคะ จะพาไปส่องแคมเปญสุดล้ำ จากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือในสหราชอาณาจักร ที่มีการปลุกปั้นสร้างคุณยาย AI ให้รับสายคุยกับมิจฉาชีพแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันลูกค้าก่อนตกเป็นเหยื่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นตาม ADADDICT ไปฟังกันเลยค่ะ ต้องขอเล่าก่อนว่าผู้สูงอายุในปี 2023 ในสหราชอาณาจักรกว่า 73%นะคะ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ซึ่งมีข้อมูลการแจ้งความรวมกว่า 35,000 เคส ตีเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 136 ล้านปอนด์หรือราวๆ 5,870 ล้านบาท ส่งผลให้สหราชอาณาจักรนะคะ มียอดผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากที่สุดในยุโรปนั่นเอง ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถืออย่าง O2 นะคะ จึงจับมือกับเอเจนซี่โฆษณาด้าน AI อย่างเฟดที่อยู่ในเครือ VCCP ร่วมกันปลุกปั้นคุณยาย AI ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Daisy ซึ่งเกิดจากโมเดลภาษา LLM พร้อมเรียนรู้เสียงของหญิงสูงวัยตัวจริง แถมยังมีการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอกลวงของอังกฤษ ในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของคุณยายเดซี่ เพื่อวางกับดักให้เหล่ามิจฉาชีพติดต่อเข้ามา และเมื่อมีสายโทรเข้ามาแล้วเนี่ย คุณยายเดซี่นะคะก็จะรับสายแล้วก็มีการคุยกับมิจฉาชีพแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งบทสนทนาเนี่ยก็จะยืดเยื้อแล้วก็หาสาระไม่ได้ เช่นความหลงใหลในการถัก knitting พร้อมกับบอกข้อมูลธนาคารที่เป็นเท็จ ทำให้ปลายสายเนี่ยเสียเวลาจนล้มเลิกที่จะหลอกเอาเงินผู้สูงอายุไปในที่สุด นอกจากการสื่อสารผ่านหนังโฆษณาแล้วเนี่ย แบรนด์ยังมีฟีเจอร์บล็อกข้อความ และสายโทรศัพท์ต้องสงสัยนับล้านรายการต่อเดือน พร้อมแนะนำเครื่องมือต่อต้านสแปมที่ขับเคลื่อนด้วย AI และมีบริการระบุผู้โทร ที่ได้รับการปรับปรุงสำหรับลูกค้าทุกคน รวมถึงมีการจัดทำเว็บไซต์บอกวิธีการหลีกเลี่ยงจากมิจฉาชีพ และเหล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถือว่าเป็นแคมเปญดีๆเลยนะคะ ที่ช่วยให้จำนวนเหยื่อเนี่ยลดลง และยังทำให้ประชาชนนะคะ สามารถรู้ทันพวกเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ได้ด้วย